Thank you IT for English Module 7การออกแบบสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยการเรียนรู้ภาษา ลักการออกแบบสื่อการเรียนการสอนภาษาสวัสดีค่ะดิฉันดรเตอร์สริญญาคติยะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชา IT เพื่อการสอนภาษาอังกฤษหรือ IT for English ในโมดูลที่7สําสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้จะกล่าวถึงการออกแบบสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยการเรียนรู้ภาษาเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ การออกแบบสื่อการเรียนการสอนภาษาจําเป็นต้องอาศัยประสบการณ์ร่วมกับการศึกษาแนวคิดและหลักการออกแบบสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพแนวคิดในการออกแบบสื่อการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการยอมรับและนําไปประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายก็คือหลักการสอนของโรเบิร์ตกาเย่ค่ะหลักการสอนของกายเย่ประกอบด้วย 1. เร่งเร่งร้าความสนใจ gain attention ก่อนเริ่มนำเสนอเนื้อหาบทเรียนควรมีการจูงใจและสร้างความสนใจให้แก่ผู้เรียนดังนั้นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนจึงควรเริ่มด้วยการใช้ภาพเสียงสีหรือใช้สื่อประกอบกันหลายๆอย่างสื่อที่สร้างขึ้นมานั้นต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อหาและน่าสนใจซึ่งจะมีผลโดยตรงต่อความสนใจของผู้เรียนนอกจากเร่งร้าความสนใจแล้วยังเป็นการเตรียมความพร้อม ให้ผู้เรียนพร้อมที่จะศึกษาเนื้อหาต่อไปอีกด้วย 2. บอกวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ของบทเรียนเป็นส่วนสำคัญต่อการเรียนรู้ที่ผู้เรียนจะได้ทราบถึงความคาดหวังของบทเรียนและเป็นการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าถึงประเด็นสำคัญของเนื้อหารวมทั้งเขาโครงของเนื้อหาอีกด้วยการที่ผู้เรียนทราบถึงขอบเขตของเนื้อหาอย่างคร่าวๆจะช่วยให้ผู้เรียน สามารถผสมผสานแนวความคิดในรายละเอียดหรือส่วนย่อยของเนื้อหาให้สอดคล้องและสัมพันธ์กับเนื้อหาส่วนใหญ่ได้ซึ่งมีผลทำให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 3. ทบทวนความรู้เดิมการทบทวนความรู้เดิมก่อนที่จะนำเสนอความรู้ใหม่แก่ผู้เรียนมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งวิธีปฏิบัติโดยทั่วไปสำหรับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนก็คือการทดสอบก่อนเรียน หรือ pre-test ซึ่งเป็นการประเมินความรู้ของผู้เรียนเพื่อทบทวนเนื้อหาเดิมที่เคยศึกษาผ่านมาแล้วและเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเนื้อหาใหม่นอกจากจะเป็นการตรวจวัดความรู้พื้นฐานแล้วบทเรียนบางเรื่องอาจใช้ผลจากแบบทดสอบก่อนเรียนมาเป็นเกณฑ์จัดระดับความสามารถของผู้เรียนเพื่อจัดบทเรียนให้ตอบสนองต่อระดับความสามารถของผู้เรียนแต่ละคน4 นำเสนอเนื้อหาใหม่หลักการสําคัญในการนำเสนอเนื้อหาของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนก็คือควรน,นำเสนอภาพที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาประกอบกับคำอธิบายสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความการใช้ภาพประกอบจะทำให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาง่ายขึ้นและมีความคงทนในการจาได้ดีกว่าการใช้คาอธิบายเพียงอย่างเดียวโดยหลักการที่ว่าภาพ จะช่วยอธิบายสิ่งที่เป็นนามธรรมให้ง่ายต่อการรับรู้แม้ในเนื้อหาบางช่วงจะมีความยากในการที่จะคิดสร้างประกอบแต่ก็ควรพิจารณาวิธีการต่างๆที่จะนำเสนอด้วยภาพให้ได้แม้จะมีจำนวนน้อยแต่ก็ยังดีกว่าคำอธิบายเพียงอย่างเดียว 5. ชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ Guide Learning หน้าที่ของผู้ออกแบบคอมพิวเตอร์ช่วยสอนก็คือ พยายามค้นหาเทคนิคในการที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนนำความรู้เดิมมาใช้ในการศึกษาความรู้ใหม่นอกจากนั้นยังจะต้องพยายามหาวิธีทางที่จะทำให้การศึกษาความรู้ใหม่ของผู้เรียนนั้นมีความกระจ่างชัดเท่าที่จะทำได้ยกตัวอย่างเช่นการใช้เทคนิคต่างๆเข้าช่วยได้แก่เทคนิคการยกตัวอย่างหรือ example อาจจะช่วยทำให้ผู้เรียนแยกแยะความแตกต่าง และเข้าใจคอนเซปต์ของเนื้อหาต่างๆได้ชัดเจนขึ้นสำหรับเนื้อหาบางอย่างผู้ออกแบบบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแบบมัลติมีเดียอาจใช้วิธีการค้นพบหรือ guided discovery ซึ่งหมายถึงการพยายามให้ผู้เรียนคิดหาเหตุผลค้นคว้าและวิเคราะห์หาคำตอบด้วยตัวเองโดยบทเรียนจะค่อยๆชี้แนะจากจุดกว้างๆและแคบลงแคบลงจนผู้เรียน หาคำตอบได้ด้วยตัวเองนอกจากนั้นการใช้คำอธิบายกระตุ้นให้ผู้เรียนได้คิดก็เป็นเทคนิคอีกประการหนึง่งที่สามารถนำไปใช้ในการชี้แนวทางการเรียนรู้ได้สรุปแล้วในขั้นตอนนี้ผู้ออกแบบจะต้องยึดหลักการจัดการเรียนรู้จากสิ่งที่มีประสบการณ์เดิมไปสู่เนื้อหาใหม่จากสิ่งที่ง่ายไปสู่สิ่งที่ยากกว่าตามลำดับขั้น 6. กระตุ้นการตอบสนองต่อบทเรียนหรือ e l i c i t response การเรียนรู้จะมีประสิทธิภาพผู้เรียนควรมีโอกาสร่วมคิดร่วมกิจกรรมในส่วนที่เกี่ยวกับเนื้อหาและร่วมตอบคำถามบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนมีข้อได้เปรียบกว่าสื่ออื่นๆเช่นวิดีโอภาพยนตร์และเสียงเพราะสื่อการเรียนการสอนเหล่านี้จัดเป็นแบบปฏิสัมพันธ์ไม่ได้หรือ นัน i ินเทอร์ i v e ทีฟมีแตกต่างจากการเรียนด้วยบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนพอะผู้เรียนสามารถมีกิจกรรมร่วมในบทเรียนได้หลายลักษณะไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามแสดงความคิดเห็นเลือกกิจกรรมและปฏิสัมพันธ์กับบทเรียนกิจกรรมเหล่านี้ทำให้ผู้เรียนไม่รู้สึกเบื่อหน่ายเมื่อมีส่วนร่วมก็มีส่วนทิดหรือว่าได้ติดตามบทเรียนก็ย่อมมีส่วนทำให้จดจำบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น 7. ให้ข้อมูลย้อนกลับหรือ provide feedback บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนจะกระตุ้นความสนใจจากผู้เรียนได้มากขึ้นถ้าบทเรียนนั้นท้าทายโดยการบอกเป้าหมายที่ชัดเจนและแจ้งให้ผู้เรียนทราบว่าขณะนั้นผู้เรียนอยู่ที่ส่วนใดห่างจากเป้าหมายเท่าไหร่การให้ข้อมูลย้อนกลับถ้านำเสนอด้วยภาพจะช่วยเร่งร้าวความสนใจได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะถ้าภาพนั้น เกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนอย่างไรก็ตามถ้าเป็นบทเรียนที่ใช้กับกลุ่มเป้าหมายระดับสูงหรือเนื้อหาที่มีความยากการให้ข้อมูลย้อนกลับด้วยข้อความหรือกราฟจะมีความเหมาะสมมากกว่า 8. ทดสอบความรู้ใหม่ (Assess Performance) การทดสอบความรู้ใหม่หลังจากศึกษาบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรียกว่าการทดสอบหลังเรียนหรือ Post Test เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียน ได้ทดสอบความรู้ของตนเองนอกจากนี้ยังเป็นการวัดผลสำลิดทางการเรียนว่าผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่เพื่อที่จะไปศึกษาในบทเรียนต่อไปหรือต้องกลับไปศึกษาเนื้อหาใหม่นอกจากนี้การทดสอบยังมีผลต่อความคงทนในการจดจำเนื้อหาของผู้เรียนอีกด้วยการทดสอบหลังบทเรียนมีความจำเป็นสำหรับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนทุกประเภทแบบทดสอบ ควรถามแบบเรียงลำดับตามวัตถุประสงค์ของบทเรียนถ้าบทเรียนมีหลายหัวเรื่องย่อยอาจแยกแบบทดสอบออกเป็นส่วนๆตามเนื้อหาโดยมีแบบทดสอบหลังบทเรียนอีกชุดหนึ่งก็ได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ออกแบบบทเรียนต้องการแบบใด 9. สรุปและนำไปใช้ (Review and Transfer) การสรุปและนำไปใช้จัดว่าเป็นส่วนสำคัญในขั้นตอนสุดท้าย ที่บทเรียนจะต้องสรุปคอนเซปต์ของเนื้อหาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญรวมทั้งข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีโอกาสทบทวนความรู้ของตนเองหลังจากศึกษาเนื้อหาผ่านมาแล้วบทเรียนต้องชีน้แนะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องหรือให้ข้อมูลอ้างอิงเพิ่มเติมเพื่อแนะแนวทางให้ผู้เรียนได้ศึกษาต่อในบทเรียนถัดไปหรือนำไปประยุกต์ใช้กับงานอื่น โดยสรุปแล้วหลักการสอนของกายเย่มีทั้งหมด9ขั้นตอนคือเร่งเร้าความสนใจบอกวัตถุป,ประสงค์ทบทวนความรู้เดิมนำเสนอเนื้อหาใหม่ชี้แนะแนวทางในการเรียนรู้กระตุ้นการตอบสนองต่อบ,บทเรียนให้ข้อมูลย้อนกลับทดสอบความรู้ใหม่และสุดท้ายสรุปและนำไปใช้ในบทเรียนต่อไปเราจะมาดูวิธีประยุกต์ใช้แนวคิดนี้ ในการออกแบบสื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษรอติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ